ดอกมะระที่พี่รักส่งมา มีดอกและมีลูกแล้วจ้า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  โอ้ดูสวยมากสวยมากเลยสวยมาก พี่รักจ้า อันนี้เขาเรียกมะระอะไรนะ
สวัสดีค่ะ อยู่กับแม่ดาเฟมิลี่นะคะตอนนี้
มะระอะไรนะอยู่มะระอะไรนะนี่
มากเลยนะคะมะระอะไรนะลูกใหญ่ๆขาวๆนะ
ดู
มะระจี
มา
มะระจีนบอก
โอ้ยดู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 
โอ้นี่นะคะ ลูกแรกนะออกลูกแล้ว
นี
ไหนไหน่ไหน
นะคะมะระ
นี่นี่นี่
นี
มีอะไรเกิดขึ้นแถวๆ
นี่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 
โอ
นี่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 
นี้
้มันออกลูกไวเนาะ
นี่นี่ โอ้
โอ้โหถึงกับขนลุก
โห
สุดตะลึง
อึ้ง
อึ้ง น้ำตาแทบไหล
ไหล
ไม่คิดว่ามันจะออกลูกไวขนาดนี้
ไม่ นี่โอ้โห
เพิ่งจะขึ้นค้างนะเนี่ย
น้ำตาแทบไหลเลยนะ ลูกนี้เราก็จะกินทั้งนาเลยนะทุกคน
ก็ดีใจ
โอ้ระแวงมากเลย
ค่ อยก็ว่ามันจะออกลูกหรือเปล่านะคะค่อยก็ว่ามันจะออกลูกหรือเปล่า
อันนี้ก็มากวนจริงๆเขาถ่ายคลิปอยู่เนี่ย
เอ้ ยมัน
เดี๋ยวเราไปขนต้นกล้วยมาแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เอามาทางนี้ไหมใกล้ๆนี่ ดาด้า เนี่ยเอามาทางนี้ใกล้ๆนี่เห็นมา
เราจะไปปลูกกล้วยกันครับ
ยางกล้วย
เอาเหรอ
ดำซักไม่ออก
อะไร
ยางกล้วยดำแล้วมันซักไม่ออก
เอาซักไม่ออกเหรอ ซักไม่ออกก็ ใส่ทั้งดำๆก็ได้
เดี๋ยวปิด
มีน้อยมาแล้วเหรอ มีน้อย
ไม่เลิกไว้จังวันนี้
มาช่วยเพดาปลูกกล้วยแล้ว
อ่ะ
เร็วเร็ว
มีน้อยมาปลูกกล้วยแล้ว
มาปลูกกล้วยแล้ว ตอนนี้พิเศษเดี๋ยวก็ปลูกเอง มีน้อยจ้า พัสดุมาส่งของใครคะ ไปยารับแล้วค่ะ
ของใคร พัสดุ
ของแไปค่ะเราไปปลูกกล้วยกันนะคะ ถามว่าปลูกอะไร
เห็นไหมดาด้าเห็นหมดไหม
ปลูกอะไรง่ายที่สุดก็คือปลูกกล้วย
จริงเหรอนะ ปลูกยังไงก็ขึ้นบอก
ทิ้งไว้ก็ขึ้น
อ๋อดีจัง ขอให้เติบโตแข็งแรงไวๆ
คุณลงไปลึกอีกหน่อยได้ไหม คุณลึกลงไปอีกหน่อยได้ไหม
จะมีแรงแค่นี้อ่ะดิ
ได้อย่างละกอละกอไปเลยบอก เออหลุมละกอไปเลย เขาบอกว่าถ้าปลูกกล้วยนะห้ามใส่ชุดสวยนะ
นะ
อ้าว
ทำไมล่ะ
ฮะ เพราะว่ายางกล้วยนี้มันติดทนนาน
มาพี่มาพี่เจ้าเป็นคนปลูกเจ้าเป็นคนปลูก
ก็มาปลูกด้วยกันแม่
แม่ดาเป็นคนมือเย็นแม่ดาต้อง
ไม่ได้
มา
ปลูก
ต้องมือเย็น
ปลูกด้วย กันก็จะได้
เจ้ามือเย็นเจ้ามือเย็น
ไอ้ ว่าใครปลูก
เราไม่แข่งกับใคร
เราปลูก แต่เขายอมแพ้ เขายอมแพ้ตั้งแต่ตอนนี้
ไม่ต้องลึกมากนะคะ ถ้าลึกมากมันโตช้า เอาแค่ให้ บิดหัวมันก็พอ
อ๋อแค่จุ๊บหัวมันเหรอ
แค่ถมแค่มิดหัวมันก็พอ ถ้าลึกไปนะมันอันนั้น
โอเค จัดไป
เดี๋ยวเจ้าขุดลึกเลยเดี๋ยวค่อยถมเอา
อ่า
จะได้ไม่ต้องขุดเพิ่มอีกไง เขาบอกว่าอย่าให้บังเงาตัวเอง ถ้าอาทิตย์ไปทางนี้เราก็ต้องอยู่ทางนี้
อืม
แล้วเราก็จะบอกว่าไหน
บอกว่าอะไร
ให้มันออกปีไปทางไหน ให้มันออกปีมาทางนี้ แต่หันหน้าไปหาแม่มัน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อีกะหรี่อีลูกดก อีหน่วยใหญ่ สี่สามเขาเรียกว่าอะไรนะ
เสือ เสือ
สี่คนแบก
ไหนมีเคล็ดลับยังไงเคล็ดลับบอกมาไหม
เคล็ดลับอะไรนะ
ไม่ได้ยินเคล็ดลับ
เคล็ดลับอะไรนะอีอะไรนะ
ฮะ อีกะลี
ว่าไง
อีลูกดก อีกะลีอีลูกดก
มีเทคนิคด้วยเหรอ
อีสามคนสี่คนแบกสี่คนหามก็บ่ไหว เครือใหญ่หน่วยใหญ่
คลิปนี้จะติดแดง
ทั้งใหญ่ทั้งยาวเด้อพี่น้องเด้อ
เออ ลูกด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 กเอ้ย
คลิปนี้จะติดแดงหรือเปล่าเนี่ย
ฮะ
คลิปนี้จะติดแดงไหมเนี่ย
อ๋อไม่แดงหรอกก็เคล็ดลับเขาบอกว่าปลูกกล้วย
เป็นเคล็ดลับปลูกกล้วยนะคุณ AI นะ
ด้วย
เป็นเคล็ดลับปลูกกล้วยนะคะ
บอกคุณ AI ให้รู้ด้วยเดี๋ยว AI มาหาว่าเราพูดไม่เพราะ
เออ
คือ เขาบอกว่าอยากให้มันออกลูกดกดกเครือใหญ่ๆหวีใหญ่ๆนะคะ
เออเอา
เราต้องพูดแบบนี้
เราเป็นคนจับเราเป็นคนจับ
ไป
อืม
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ
โอ้
้
ย
ย
เอาลงเลยลงหลุมเลย
ลงเลยลงเลยทำไงเราทำงี้ทำงี้
นี่เราช่วยกันปลูกนะคะเขาบอกว่า
ทำไง เออเอา 1 2 3 4 5 6 7 8
1 2 3 4 5 6 8
หัว
9
9 10
มันบอกว่าหัวหนูช้ำหมดแล้ว
เอา 9หวีพอเนาะ
9 หวี 9 9เออเอาถม
ถม เอา
แล้วเมื่อกี้ยังไม่ได้พูดเลยอะไร
ออกลูกดกดกเด้อ
นะเมื่อกี้นะ
ฮะ
ยังไม่พูดได้ต้นนี้
อ๋อ อีวันทอง
สองใจ
อีวันทองหลายใจ
เออ
ลูกใหญ่ลูกโต
เออ
ทั้งใหญ่ทั้งยาว
เออ
สี่คนแบกสามคนหามกับบ่ไหว
เออเอาไป
อ๋อมันต้องบอกว่า สี่คนหามสามคนแบกกับบ่แพ้ มันใหญ่โพด
เออ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มันหนา
เดี๋ยวลุมยังไม่ได้ลุมยังไม่ได้ลุมยังไม่ได้
อันนี้ต้องรดน้ำไหมดาด้า
ไม่ต้องรดชื้นแล้ว
ไม่ลด นี่ดินเปียกแล้วเอาลงเลย
อ้าว อ้าวโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ต้องใส่ปุ๋ยไหม
1 2 3 4 5 6 7 8 9โอ
2 3 4 5 6 7 8 9
ต้อ้งใส่ปุ๋ยไหมเนี่ย
ย ใส่
ตอนไหนใส่ปุ๋ย
เดี๋ยวให้ มันติดก่อน
ให้มันติดก่อนไม่ต้องรีบหรอ
ให้มันติดให้รากมันออกก่อนแล้วค่อยใส่ปุ๋ย พอแล้ว เราก็เหยียบเลยให้มันแน่นเลย
อืม ไปต้นต่อไป นี่เราไม่ได้เหยียบ
เราทำไมปลูกง่ายจังเลยเนาะปลูกกล้วยเนาะ
สามัคคี
คือพลัง
ชื่อคลิปอะไร ฮะ
สามัคคีคือพลังถ้าไม่สามัคคีก็พัง อันนี้พูดเล่น
กล้วยนี่ตั้งว่า
รวมใจสามัคคี
อ่ะ โอ้ยโอ้ยโอ
ปลูกชี้วี
ย เอา 1 2 3 4 5 6 7 8 9
1 2 3 4 อ้าวอีวันทองอีหลายใจ
สูงไป ลึกไป
ไม่ลึกหรอกไม่ลึกหรอก เพราะว่าเดี๋ยวมัน ว่าเดี๋ยวมันขึ้นไปมันลูก โอเค ไปละเทียบ เอา สี่คนหามสามคนแบกกับบ่แพ้เด้อเครือใหญ่กับดอกกระแด
เออดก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 เด้อ
เครือใหญ่แท้ บ่แพ้บ่แพ้
หนึ่ง
ไม่ปล่อยเห็นนะ บ่เห็นแล้วเอาไว้ปล่อยไปดู โอ้ยโอ้ยโอ้
เยี่ยม
เอา
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
หนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าแล้วห้าหลุมแล้ว หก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 
แล้วก็ย้ายมุมนะ
ยังไม่เสร็จนะฮะยังไม่เสร็จนะฮะเสร็จแล้วห้านะครับผมเราจะย้าย
เปลี่ ยนมุมค่ะเปลี่ยนมุม
ตำแหน่ง ของการมองเห็นใหม่นะครับ
จะได้เห็นเราอยากโซมะละกอดกๆนะ
เอออยากเห็นบ้าน หลังบ้านครัวดาด้าด้วย
นี่ไง
ซูมต้นที่ปลูกแล้วเนี่ยซูมไปสิเนี่ย
โอ
อ๋
้
ซูมใกล้ๆเลยจะได้มองเห็นชัดๆ
อ ต้นที่หนึ่งนะคะ
ผลงานที่เราปลูกแล้วนะ
ต้นที่
ต้นที่สอง
ต้นที่สอง
สาม
ต้นที่สาม
ต้นที่
ต้นที่สาม
สี่
ต้นที่สี
ต้นที่สี่่ ต้นที่ห้าเดี๋ยวเราจะไปปลูกต้นที่หกกัน
ต้นที่ห้า ดอกไม้แต่ยังไม่ขึ้นเลยดอกไม้ไม่รู้มัน หมดอายุหรือเปล่ามันไม่ขึ้นเลย
นี่นะเราก็จะมาปลูก
ดูไอ้ดำมันบอกว่าแม่แม่แม่
จะอ้อนอะไรขนาดนี้
มันหิวละสิ
ปีนี้พูดถึงเราไม่ต้องทำนาก็ได้เนาะเราปลูกอย่างอื่นที่แบบ
อืม
ได้ผลผลิตแล้วก็เก็บขายนะ
อืม
เนาะ ไม่ต้องทำนาก็ได้เราปลูกยังไงอะไรก็ได้นะ ที่มันเก็บขายได้ตลอดอะเนาะ
เออไม่ต้องทำแล้วนี่
จริง
ไปทำนาจนที่วังเยี่ยม ตรงนี้ก็เป็นสวนผลไม้ไปเลย
ปลูกผักปลูกอะไรอย่างนี้นะ
มา
หมูปีใบ
ไปปลูกกันนะคะ ต่อ เฮ้ยอย่าแกะออกหมดสิ อย่าแกะออกหมดสิ
ต่อหลุม6 ถึง 10นะฮะผ่านแล้วครึ่งหนึ่ง
แต่ว่าดินมันนุ่มมากเลยเนาะ
หนึ่ง สองสาม
1 2 4 5 6 7 8 9
9 9ดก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 นะคะ
เอา แม่
สี่คนหามสามคนแบก เด้อพี่น้อง
ดำแล้วก็ตามมาจังเลยดำเนี่ย
ทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งใหญ่ทั้ง งามเครือใหญ่เครือยาวเด้อ
ไป
ดำเอ้ยดำ ดำ อ้อนแม่อยากกินอะไรดำ
เสียงใคร หนึ่ง
1 2 3 4 5 6 7 8 9
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า ค่อยกลัวมีดค่อยกลัวเสียมเจ้าในมือ
เฉาะมาก็
ดำเอ้ยดำเอ้ย
นี่ไงถ้าเราว่าง
วางไว้ที่เต็มก็ขึ้นก็ถึง
ไม่ขึ้น
1 2 3 4
4 5 6 7 8 9
แค่นั้นเหรอนี่ยัง
อีกสองอีกสอง
สอง
เหลือต้นน้อยๆอันนี้ไม่ต้องขุดแล้ว ขุดเลยผมเป็นต้นน้อยๆ
หัวมันยังไม่
หนึ่ง
1
2 3 4 5 6 7 8 9ลบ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 ไม่ใช่ที่นอนเล่นของแมวลบแล้ว
ดูนอน
ไม่ใช่ที่นอนเล่นของแมว เอ้ย หนึ่ง
1 2 3 4 5 6 7 8 9
หมดแล้วใช่ไหม
เสร็จภารกิจปลูกกล้วย10หลุม
10 ต้น
บางหลุมมี2ต้น
เอออ่ะยืนตรงนี้เลยสวย
ขอบคุณที่รับชมคลิปให้กำลังใจครับ
ครับ 5 นาทีนะครับ
ขอบคุณค่ะส่งคลิปให้5 นาทีนะคะ
หนึ่งสองสาม โอเพนจวด
เว้
แล้วก็อย่าลืมสินค้าทีพีนะฮะ
เสร็จแล้วภารกิจ
สนใจครีมกันแดดสบู่ นะครับเซรั่ม